แป้งแดงผัดไข่อาหารพื้นบ้านของคนภาคใต้ ปัจจุบันน้อยคนจะทำเป็นและก็ทานเป็นแล้ว รสชาติคล้ายๆปลาส้มค่ะ ผัดเสร็จคลุกกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยฟินเลยจ้า เริ่มจากตั้งกระทะ พอกระทะร้อนใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมสับลงไป ผัดให้กระเทียมหอมค่ะ ใส่แป้งแดงลงไป ผัดคลุกเคล้าให้แป้งแดงสุกเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายเข้ากันกับแป้งแดงนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไป รอให้ไข่เซ็ตตัวสักครู่ค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนไข่สุกเลยนะคะ ใส่หอมแดงซอย กระเทียมซอย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกระเทียมและหอมแดงสุกเลยนะคะ ใส่พริกสดซอย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ปิดไฟ ตักใส่จานพร้อมทานแล้วจ้านำมาคลุกกับข้าวสวยร้อนๆฟินมากเลยจ้า ใครเคยกินเมนูนี้แล้วบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ